นี้ เป็นทีมของสกพรรคประชาชน ขอความช่วยเหลือผมให้ช่วยเรื่องสแกมเมอร์ไม่กี่วันที่ผ่านมา ผมช่วย ถ้าผมไม่จริงจังเรื่องสแกมเมอร์ผมจะช่วยไหมครับ ผมช่วย ผมก็บอกว่า ผมยินดีที่จะช่วย
จากคลิปข้างต้นเนี่ยนะทุกคนอยากจะรู้หมดเลยว่าสกคนนั้นชื่ออะไร เขาชื่อเอกวิน เธอเป็นสกกรุงเทพ love love กันตอนนี้ในพรรคเนี่ยตามล่ากันอยู่ ไปอ่านดูสงสารมากเลยนะ คือแค่สนิทกับกันเนี่ยนะไอ้รัชนกเนี่ยเจ้าแม่เนี่ยมาชี้เลย ว่ามึงใช่ไหมโอ้โห นี่ไง ไอ้รัชนกขึงพืชแบบไม่ต้องเอาหน้าลง ทุกคนก็ตามหาหมดเลยว่าใครคือสกที่ love love กับกันน่าสงสารนะพรรคนี้นะทำอะไรไม่ได้เลยมีเจ้าแม่เจ้าพ่ออยู่ในพรรคเนี่ยน่ากลัวนะ ยิ่งกว่าเกสตาโปของเยอรมันอีกตามล่าหมดตอนนี้พรรคท่าทางจะอยู่ยากแล้วนะคุณเอกวินนะ ใครคิดเหมือนผมกดหนึ่ง